มาเว้ย
เจ็ด
ถ่ายรูปเอาเอาเอา
ยัง
สวัสดีครั
สวัสดีคร
บ อัยู่กับช่องบอแอนเพื่อนอีกแล้วเย้วันนี้จะพาขี่รถคันใหม่นะ
บ
คันใหม่จ้ะ นี่ คันใหม่ ผมซื้อเอง ใครว่าสวยช่วยกดแชร์กดไลค์กด subscribe และใครว่าแรงกด ด้วยนะครับเอิ้งบักค่ะโอ้โห ดู รถผม ดู อันนี้อันนี้ใช่ไหมตอนนี้มันจะเป็นพลาสติก กันหมดใช่ไหม
เล็กกว่านี้ปะ
มันจะเป็นเหล็กอะมันจะเป็นเหล็กอะ มันจะเป็นเหล็กอันนี้ก็ ประมาณว่าอันนี้ก็จะเป็นเหล็ก ไม่เชื่อก็ลองดูนะ
เล็กอีหลี
นี่ครับคันนี้สำหรับ มึงทายให้กูนะถือถือถือ สำหรับเรานะ เนี่ยนะ อ่ะ มองมากล้าครับมายืนเคียงข้างมาสู่สองคน
สวัสดีครับ
เบิ้งรถมัน
ดูครับอันนี้คือรถคันเก่าอีพูผูนะครับ นี่ครับ
รุ่นอีผูผูอย่างดี
อันนี้มันหายไปไหนก็ไม่รู้นะครับ
อันนี้รถรุ่นอีผูผูอันนี้รถ รถแรงสตาร์ทนะครับเขาเรียกกันอันนี้รถอีผูผู
ใช่ครับอีผูผู เพราะว่า
โอ้โดนมึงก็บอกเลยมาอ่ะโดนจับไปเลยสิพาขี่แล้วบัดนี้
รถรถบักดน อีผูผูคือกัน
ไป ขี่กัน เอาแม่สู้ขึ้นรถแม่ โดนขึ้นรถตามมา
ไป เดี๋ยวเพิ่งขึ้นมันขึ้นโนนอยู่
เอาเอาเอาคือเห็นจังสัน
นี่นะครับกำลังอั่งเปากำลัง พี่อัง กำลังจะขี่รถไปแล้วนะครับวัน วันนี้ วันนี้จะพา
เอาเอาขึ้นรถบักก้าไป
ไป เดี๋ยวผมจะถ่ายก่อนนะครับ นี่ครับ
หายได้ยีบอกว่ามีนั่งหลังเลย
อัง ได้แล้ว ได้
มาครับมา
ไปเลยครับท่านผู้ชม
ตรงนี้
นี่ครับ
เอ๊ะ
นี่ครับกำลังจะขี่ออกนะครับ
ข้างในเนี่ยเปิดดอก อันปันกับชื่อใครอันอันปันกับนั่นแล้วเมื่อวาน เมื่อวานถูกประทายนั่น อ่ะ ไป คุณเด็กครับไหม จะบอกด้วย
กูนักกว่าห้าโดนเลย กูน้ำหนักยี่สิบ กูก็ยี่สิบ นักเข้ากันบ่ล่ะ
เอ๊ะ รถคันนี้
นี่ครับ
ซื้อมาไม่แพงราคา
ใช่ครับ
พันสองร้อยบาทนะ
หนึ่งพันพันสอง
ราคาสองหนึ่งพันสองร้อยนะ ไอแพงคือแบบคันนี้ดี ดู ไม่เหมือนหนึ่งพันแปดร้อยสมบัติการช่างอุ๊ ไม่ดูเป็นไรดู
นี่ครับ
เพราะ
นี่คือรถ
นี่นี่ก็เป็นสแตนเลสนี่ก็เป็นสแตนเลสเห็นไหม อันนี้ก็เป็น
เฮ้ยนี่อันนี้
ดูเหมือนจะเป็นสแตนเลสเหมือนกัน ไปไปไป
เราเห็นตัวผ่านแล้ว
กัน
ไปเลยนะครับ
ตามมาตามมา
ท่านผู้ชมครับ อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ กดคลิป กดแชร์กด subscribe อย่าลืมดูอั่งเปาแอนเพื่อนนะครับ
กดแชร์กดไลค์กด เอาไหม
subscribe
กดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งติดตามผมด้วยนะครับ
ไปด้วยนะครับ ครับ
ไปไปไปรถมา เออ
รถมาแล้วนะครับต้องไปเร็วๆนะครับ เพราะว่า ต้องหลีกรถนะครับ
พี่พี่พี่
ไม่งั้นรถ
มานะ กลับไปผมจะขอคนใจ กี่บาทไม่ต้องขอหรอกถ่ายคลิปเสร็จก่อนนะ ตอนนี้พวกผม ต้องหาลูกน้องเพิ่มนะ สักสิบกว่าคน จ่ายค่าจ้าง วันละพันนี่ละ ถ้าเป็นเด็ก นะ ถ้าเป็นเด็กต่ำลงมาก็ร้อยนะ ไม่ต่ำกว่านั้นก็ ถ้าเด็กเล็กๆอ่ะ
ไอ้เป๋าถ้าเป็นควายได้จักบาท
เป็นพวกแกได้คนละพัน
ปสอง
เฮ้ย
สองพันมันบ่
ถ้าร่วมกันในสองพัน โปสองนะ ประมาณ
สองพัน
สองพันเสียสละให้น้องหน่อยนะประมาณเออ ไม่ใช่สองพันสิ
สามพัน
ถ้าใส่ลงมาถ้ามันถ่ายสวยหน่อยก็ให้สองพันต้นขึ้นไป ถ้าเกิดถ่ายไม่ค่อยสวยอ่ะให้ ให้ให้เก้าร้อยก็พอมั้ง เก้าร้อยก็พอมั้ง ถ้าปสามปสามสองร้อยก็เอาเลย ถ้าถ่ายดีให้สาม
พัน
มึงตายหรือวะ สามพันนะ ถ้าถ่ายมันดีก็ได้
สามร้อย อย่าเพิ่งนะ
สองพันสามร้อยบาทนะ ถ้าปสาม ถ้าปสี่เหมือนผมผมอยู่ปสี่อายุ เฉลี่ยได้ อายุเฉลี่ยได้นะ ก็จะเป็นประมาณ ปสี่สิบปีใช่ไหม น่าจะใช่
ปหนึ่งเจ็ดปีปสองแปดปีปสามเก้าปีปสี่สิบปีปสี่สิบปี
ได้โดนของกู อ่า ปกติแล้วปสี่น่ะจะได้ สามพันสี่ร้อยบาทแต่ถ้าถ่าย ไม่ไม่อะไรเลยอ่ะไม่สวยเลยก็จะได้
สองพันห้าร้อยห้าสิบบาท
ให้ได้ประมาณ สี่พัน สองร้อยบาทอดเอาในนะปสี่นะ ได้เยอะเหมือนกันนะ แต่ตอนนี้ ผมไม่รู้จะทำไงละ งั้น ใคร หา ทีมงานให้ผมได้เอาเลยไปเลย คนละหนึ่งพันบาท ใครก็ตามให้คนละหนึ่งพันบาท โอเคไหมปหนึ่งหนึ่งพันปสองสองพันสองร้อยนะปสามสามพันสามร้อยปสี่สี่พันสี่ร้อยนะรับถึงแค่อายุแค่นี้ถ้าใหญ่ขึ้นไปก็จะเอาเป็นโม นะ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ผมด้วยนะครับ
นะครับครับ